รถที่เช่าซื้อหายทำยังไงดีโหแล้วยิ่งคนให้เช่าซื้อหรือไฟแนนซ์มาตามแล้วไม่เจออีก อย่างนี้จะโดนเรียกค่าเสียหาย จากการที่ทำรถหายผิดสัญญาหรือเปล่า วันนี้ครูฉัตรนักกฎหมายใจดีมีคำตอบจัดให้ค่ะ เพราะรู้กฎหมายไว้ไม่มีทางโดนหลอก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 ก่อนอื่นฝากกดหัวใจติดตามและถ้าเห็นว่าความรู้นี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้ครูฉัตรและเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะคะรถหายกลัวมากเลย กลัวจ่ายค่าเสียหาย แต่บางทีลืมนึกถึงคนช่วยจ่ายคือใครรู้ไหมคะ อย่าลืมไปเช็คนะคะว่ามีประกันหรือเปล่า แล้วไปดูอย่างที่2พอมีแล้วไปดูเงื่อนไขในกรมธรรม์นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะเขียนว่าคุ้มครองเท่าไหร่ยังไง ยกเว้นกรณีไหน ซึ่งถ้าเป็นกรณีที่เกิดจากความผิดคือจงใจหรือประมาทเลินเล่อของคุณอย่างร้ายแรง เช่น อยู่ดีๆ ก็ปล่อยรถไม่ล็อกกุญแจ จนรถโดนขโมยรถหาย หรือกรณีที่คุณเอารถไปให้คนอื่นแล้วแบบหลุดจำนำอันนี้ต้องไปดูนะคะ ว่าเข้าเงื่อนไขกรมธรรม์ที่คุ้มครองหรือเปล่า อย่างที่ 3 คุ้มครองที่เท่าไหร่ 4 ยังมีผลใช้บังคับอยู่ไหม หลายๆ คนพอเจอโควิดเข้าไปอาจจะไม่ได้ต่อประกันแล้ว ซึ่งบางทีพอมีประกันไม่ได้ใช้ไม่ได้เคลมก็เลยไม่ได้ต่อ แต่ช่วงหลังๆนี้เคสที่วิ่งมาหาครูฉัตรเยอะคือเคสแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปเช็คว่าตรงนี้คุณได้รับความคุ้มครอง จะได้มีคนช่วยจ่ายด้วยไหม ก็จะเบาแรงไปได้ค่ะ และนี่คือปัญหา เส้นผมบังภูเขาที่หลายๆคนลืมนึกถึงค่ะ ถ้าชอบความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือทำธุรกิจอย่าลืมกดติดตามช่องครูฉัตรนักกฎหมายใจดีนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย